สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแคบหมูกินเองนะคะ ง่ายๆ ไปได้หนังหมูจากตลาดมาค่ะ จริงๆแล้วจะเอาหนังหมูนี้มาผสมกับลาบหมูค่ะ แต่พอดีมันได้มาเยอะมันเหลือนะคะ ก็เลยคิดจะทำแคบหมู จึงเอามาคลุกเคล้ากับเกลือ แล้วก็ผงรสดีค่ะ นะพอให้เค็มปลาเล่มปลาเล่มสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำไปต้ม นะคะ อย่าต้มนานนะคะ ไม่เกิน 5 นาทีค่ะ เพราะถ้านานมันก็จะเละเนื่องจากว่าแคบหมูโทษค่ะ หนังหมูนี่ซอยมาแล้วนะคะ พอต้มได้ที่แล้วเราก็ทิ้งให้เย็นนะคะ แล้วก็เอาหนังหมูนี้ที่ต้มแล้วเนี่ยค่ะ ไปตากแดดนะคะ บนกระด้งหรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะ เกลี่ยให้มันห่างๆกันนะคะ จะได้แห้งเร็วขึ้นนะคะ ตากจนให้แห้งนะคะ แล้วแต่แดดมากแดดน้อยบางทีก็3ชั่วโมงหรือ5ชั่วโมงนะคะ พอแห้งแล้วนะคะ เราก็จะนำไปต้มกับน้ำมันค่ะ เทน้ำมันให้ท่วมนะคะ ให้ท่วมหนังหมูค่ะ แล้วก็ใช้ไฟปานกลางค่ะ ใช้ไฟค่อยถึงปานกลางนะคะ ค่อยๆต้มไป จนกระทั่ง น้ำมันร้อนนะคะ เขาก็จะค่อยๆแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะขึ้นมานะคะ หนังหมูจะออกเป็นสีขาวๆนะคะ ระวังน้ำมันด้วยนะคะ เพราะว่าหนังหมูนี้ดูน้ำมันร้อนก็จะแตกค่ะ ก็ต้มไปสักพักหนึ่งจนว่าหนังหมูที่ต้มนั้นมัน ขึ้นขาวๆเกือบทั้งหมดนะคะ พอหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะปิดไฟ นะคะ ปิดไฟแล้วก็แช่น้ำมันเอาไว้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แช่น้ำมันเอาไว้ แช่ไว้ประมาณ ถ้าเราทำตอนเย็นเราก็แช่ไว้ค้างคืนเลยค่ะ แต่ถ้าเราทำตอนเช้าๆนะคะ เราก็แช่ไว้ประมาณ 3-5 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ นะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นมาค่ะ ตักหนังหมูที่แช่น้ำมันเนี่ยนะคะ ตักขึ้นมา เพื่อที่จะนำไปทอดค่ะ นะการทอดนะคะ เราก็ใช้ไฟแรงค่ะ ทำน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาลงไปทอดทีละน้อยค่ะ เพราะว่ามันก็จะพองขึ้นมานะคะ ถ้าหากทอดเยอะเราก็ใส่น้ำมันเยอะค่ะ นะคะ พอเหลืองค่ะ เราก็ตักออกนะคะ เราก็จะได้แคบหมูกรอบตามที่เราต้องการค่ะ